สวัสดีเพื่อนๆยามบ่ายทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมมาล่องแพไม้ไผ่ที่อำเภอเขาหลักจังหวัดพังงานะฮะที่นี่เขาก็มีอาหารขายด้วยนะครับ แล้วก็มีขนมขายด้วยนะฮะขนมแล้วก็น้ำดื่ม เดี๋ยวเราก็จะต้องขึ้นรถสองแถวไปนะฮะ เพื่อไปต่อแพ
That is the restaurant.
มาเที่ยวภาคใต้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยสวนยางแล้วก็สวนปาล์มนะฮะซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักของภาคใต้เลยนะฮะ คือแพที่เขาจะใช้ล่องนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเอาลงน้ำนะครับ
ให้เขาไปก่อนดีกว่า ให้เขาไปก่อน ท่านปืน
ก็ถ้าสังเกตนะครับ ก็คือน้ำก็จะใสมากเลยนะฮะใสจนเห็นพื้นน้ำแล้วก็ระดับน้ำก็ ตื้นมากนะครับ ไม่ถึงข้อเข่านะครับ ฉะนั้นใครว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวจมน้ำนะครับ ครับก็ลักษณะก็เหมือนกับล่องแก่งอยู่ที่จังหวัดนครนายกเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีทุเรียนด้วยนะฮะ น้ำตื้นแต่ว่าน้ำเชี่ยวมากเลยนะครับ ก็ไหลไปตามลำน้ำเลยนะฮะ มันก็อาจจะเปียกเนื้อเปียกตัวได้นะครับ ครับก็สำหรับแพลำหนึ่งก็จะนั่งได้2คนนะฮะ ครับที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ก็คือน้ำก็สะอาดนะฮะแล้วก็มีสัตว์บางชนิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นงูป้องทองนะครับ แล้วก็มีคางคกนะฮะแล้วก็ยังมีพืชผลไม้ป่าอีกด้วยนะครับ แต่ผมว่าน้ำที่นี่ใสมรกตเลยนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะไหลมาจากบนภูเขานะครับ เริ่มเปียกเยอะแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าน้ำยิ่งเชี่ยวยิ่งแรงมันก็จะยิ่งเปียกนะครับ ครับที่นี่เขาก็จะมีจุดให้เราลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็สำหรับคนของน้ำก็จะต้องได้ของมาสองคนนะครับ น้ำลึกนะฮะ น่าจะลึกเท่าคอดูแล้ว เพราะว่ายังเห็นพื้นข้างล่างลางๆอยู่นะครับ จริงๆตรงนี้เขาบอกว่าสามารถลงเล่นน้ำได้นะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เตรียมชุดมาเปลี่ยน มันลึกจริงแต่ว่ามันไม่ได้ลึกมากนะครับ มันลึกประมาณคอนะฮะ ตรงนี้น่าจะลึกระดับเอว เขาบอกว่ามีงูด้วยนะครับตรงนี้
งูป้องทองครับผม
เป็นงูป้องทองนะฮะ
นี่ครับ
คล้ายๆกับคลองสงเน่เลยนะฮะ อยู่ที่พังงาตะกั่วป่าเช่นกันนะฮะ
อ๋อข้างบนนี่มีงู เนี่ยโอ้โหตรงนี้ตัวใหญ่มากเลย
นี่ไงงู เนี่ย อุ้ยอุ้ย
ครับเห็นหินตรงนี้ไหมครับ ก็คือนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำเขาก็จะมาเรียงหินตรงนี้นะครับ ก็มีผลไม้ป่าด้วยนะครับตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้มีร้านอาหารด้วยนะฮะ ร้านอาหารริมคลอง เป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านนะครับ ตรงนู้นนะครับศูนย์ทุเรียนนะฮะ เป็นทุเรียนบ้านนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับต้นทุเรียนฮะ ต้นสูงๆนี่แหละฮะ เป็นทุเรียนบ้านครับ มีจุดบริการให้กางเต็นท์ด้วยนะฮะ ใครอยากจะมาแคมปิ้งมากางเต็นท์ก็ มาใช้บริการที่นี่ได้ครับ ตอนนี้เราก็เวียนกลับมาที่เดิมนะฮะ ก็คือจุดขึ้นแพนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาขึ้นแพตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องขึ้นรถสองแถวกลับไปจุดเดิมนะฮะ ซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้คือทุเรียนบ้านนะครับ เขาก็มีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ ก็รูปหนึ่งก็ 200 บาทนะครับ ก็ล่องแพเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีบริการของว่างนะครับ มีน้ำดื่มแล้วก็มีผลไม้นะฮะ ไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็มีทุเรียนบ้านให้ชิมด้วยนะครับ ครับก็สำหรับทุเรียนบ้านนะครับ รสชาติก็จะออกหวานมันนะครับ แล้วกลิ่นก็จะแรงนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับลาไปด้วยภาพทุเรียนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ